สวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสองช่องนะคะท่านผู้ชม
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีช่องน้องน้ำ Channel ด้วยนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะมาด้วยกันสองคนนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องน้ำ Channel แล้วก็ป้าต๋อย Channel นะคะท่านผู้ชมวันนี้มาในรูปแบบตอนกลางคืนนะคะ ก่อนเข้าจั่วมาก็ยังฝ่าห่วงเนาะ
แม่นป้า
ก็เลย อันโฮมก็เอามาได้เสือแขนยาวกัน อันนี้ก็เอามาเนาะค่ะท่านผู้ชมอย่างฝนตก
เอาเสื้อกันฝนก็เอามาพร้อม
นะคะท่านผู้ชมแล้วก็วันนี้นะคะ หวดว่างหันน้องน้ำบ่ได้มานี่ วันนี้มา
งวดที่แล้วป้าต๋อยมากับทางสองมาวิน เลขเข่าอยู่นะคะ มี0มีหามีเก่านี่ล่ะ
อ๋อ
เลขธูป ค่ะ ก็ถือว่าเข่า 09 แม่น
เลขออก 09 เนาะ โอเค
ค่ะเข่าอยู่เนาะค่ะ
นะคะงวดที่แล้วน้องน้ำไม่ได้มานะคะ แล้วก็งวดนี้ก็เลยชวนป้าต๋อยมา
ค่ะ ค่ะ
นะคะ มานำกันพ่อมีหมูเพราะว่าพี่ปูไม่ว่างนะคะท่านผู้ชม พี่ปูวันนี้เพื่อนไม่ว่างนะคะ ก็เลยมาด้วยกันสองคน ที่แรกน้องนาวาสิมาผู้เดียว ก็เลยคิดไปคิดมาโอ๊ย ส่วนแม่มานำดีกว่านะคะท่านผู้ชมกับ
ค่ะ
ทางพ่อเพิ่นกับบ่ว่างเนาะค่ะบ่าวแพกกับ
แม่นบ่าวแพรเพิ่นกลับอุบลแล้วเนาะค่ะ
บ่ว่าง นะคะท่านผู้ชมบ่ได้มาโดน
ค่ะช่องบ่าวแพรกับเขาเด้
กัน แปลก เป็นแปลกหูแปลกนี่แปลกตาอยู่เนาะค่ะน้องน้ำบ่ได้มาโดนแล้วเด้
อ๋อ
เพราะว่าเทิง
ค่ะ
โตะเทิงหยังเทิงหยังสิเนาะ
งวดที่แล้วเลขเข่าช่องนุ่มอามกับเข่า
ก็นั่นแหละแล้วที่นี่ FC เพิ่นก็เลยซื้อมาถวายล่ะคือคิดว่าเนาะค่ะมีรูปปั้นพร้อมเนาะค่ะมามื้อนี้
FC เพิ่นเลยได้มาถวาย แม่น ค่ะเบิ่งในไลฟ์สดของนุ่มอามอยู่เนาะค่ะเนาะ
แม่นนะคะท่านผู้ชมแล้วก็วันนี้มาขอของงวดวันที่1มิถุนายน2568นี้นะคะท่านผู้ชมค่ะก็
ค่ะ ค่ะ
สำหรับท่านผู้ชมที่เมืองอยู่ทางบ้านเนาะค่ะกะเมืองไหวเป็นเพียงแนวทางนะคะท่านผู้ชมนะ ค่ะวันนี้จะ
อุ้ย
คือคนต้นน้ำแต่
หึ แม่นอยู่เด้ ท่านผู้ชม เจ้าได้ยินบ่คือจังคนเล่นน้ำ
เหมือนคนกระโดดน้ำนะคะท่านผู้ชม
แม่นค่ะ แต่ว่าหม้องนี้เนาะ ชาวบ้านผู้เพิ่นมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่แถวนี้แหม เพิ่นว่ายามกลางคืนนั่นเงียบๆดึกสงัด คือจังมีคนมาเล่นน้ำคุยกันแตกแซวๆนั่น
นั่นไหม
อุ้ยไว้ขนคิงลุกเลย ขนลุกเลยค่ะท่านผู้ชม อุ้ย เอาจังไดดีนี่ เพิ่นว่าได้ยินคือเสียงคนมาเล่นน้ำเว้ากันแตกแซวแซวอยู่ท่านี่ล่ะ อยู่อั่นหม่องแม่ตะเคียนวรรณมณีนี่ล่ะ
อ๋อชาวบ้านที่เพิ่นอยู่ละแวกนี้แม่นบ่
แม่น
ก็
ที่เขาเจ้ามาหาปูหาปลาก็ได้ยินเสียงคือกัน
อาจสิเป็นไปได้เนาะอุ๊ย นั่น ท่านผู้ชม
ไปเตรียมของกราบไหว้ต่อ
เนาะค่ะ
แล้วก็ขอโชคขอลาภแล้วก็กลับ
ไปนะคะเดี๋ยวไป เนาะไปเตรียมของ
แม่น
กราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนวันมณีเนาะค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ
วันมณี ค่ะ
เตรียมของ
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
กราบไหว้ เจ้าแม่นำกันเนาะค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยว น้องน้ำเบิ่งรอบๆก่อนได้เด้อ
ที่ไหนเนี่ย
ก่อนสิกราบไหว้ แม่นค่ะ
ไม่มีอะไรนะคะท่านผู้ชม
คือจังคนกระโดดน้ำเลยเมื่อกี้น่ะ ปาดแม่งคือหลายแท้
แม่งหลายเลยค่ะท่านผู้ชม
เว้ยท่านผู้ชม
มื้อนี้
แม่งหลาย
เว้ายากเด้อนี่เพราะว่าแมงเข้าปากเว้าบ่ได้เด้
ค่ะ เมื่อกี้คือจังคนกระโดดน้ำ
อ่ะเอารถมา นะคะท่านผู้ชมทะเบียนรถ อ่ะเดี๋ยวไปส่องทะเบียนรถ
นี่ก็มานำกันกับน้องน้ำเนาะค่ะเนาะมาสองคน แต่ว่ากะ นี่เนาะค่ะทะเบียนรถมอไซค์7612โอ้ยอุ้ยแม่งหลาย
โอ้ยแมงหลายท่านผู้ชมแมงเข้าหูเข้าตา
แม่งหลายค่ะท่านผู้ชม ค่ะ นี่เนาะค่ะกับแม่ตะเคียนวรรณมณี
ท่านผู้ชมแมง
โอ้ย แต่ว่ารูปปั้นเพิ่นกับผู้งามเนาะ
แม่พูดนะท่านผู้ชมมีโต๊ะ
นี่เนาะค่ะเดี๋ยวส่องให้เบิ่ง
เครื่องแป้ง กระจก ตู้เสื้อผ้านะคะท่านผู้ชม ก็ดีคือกันจังแบบ เจ้าแม่เพิ่นจั่งสิมีอั่น
นี่เนาะค่ะ สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณี ผู้จบผู้งาม มื้อนี้ลูกหลานช่องป้าต๋อย Channel น้องน้ำ Channel ก็ได้เดินทางมา หาเจ้าแม่
ป๊าด
มาขอเพิ่งบุญบารมีเจ้าแม่
รูปปั้นเพิ่นคืออั่น
ผู้งามเนาะ
ผู้งามแท้ท่านผู้ชม รูปปั้นสวยมากเลยนะคะ
ค่ะ อย่างงามเลย
เอาเดี๋ยว
เลขธูปอีหยังนั่น
เลขธูปผู้ใดมาจุดไว้ หรือเป็นทีมงานบ่หรือจั่งใด ยังบ่ยัง
บ่แน่ใจอุ๊ย น้องน้ำ
ฮะ
คือเห็นเลขธูปสองอันอยู่ข้างล่างบ้านจุดเด้นั่น
เอา
นั่น
โอ้ยท่านผู้ชม
เอ้ย
เจอเลขธูปสอง
เลขธูปสองอันบ้านจุดท่านผู้ชม
ผู้ใดมาวางไว้นี่ อิหยังนั่นหลวงปู่ศิลาบ่ แม่น แนมเห็นไกลๆ
ปู่ศิลาบ่
ใช่ไหมท่านผู้ชม
เลขธูปเป็นบ่
หลวงปู่ศิลา
บ่ซั่นก็เอาตัวนี้จุดเลยเปียงน้องน้ำ
เลขธูปหลวงปู่ศิลา อยู่ทั้งสองอันเลยบ่
จุดอันเดียวให้เจ้าแม่เพิ่นหยิบให้เลยอันใดอันหนึ่ง อุ้ยเฮ้ย อุ้ยน้องน้ำเฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยัง
อุ้ยท่านผู้ชม
ถือไฟอยู่จั่งซี้
เอา อ๋อเมื่อกี้ก็จังได้ยินเสียงอีหยังติงโต๊ะ
ไม่ได้ทำอะไรนะคะ
นี่เนาะค่ะ โอ้ยแม่งเข้าปาก นี่มีโต๊ะเครื่องแป้ง
แม่งอะไร
โต๊ะเครื่องแป้งมีกระจกมีเครื่องแต่งหน้าครบ ป้าดเจ้าแม่เพิ่นได้แต่งหน้าเพิ่น ผู้จบผู้งามเพิ่นก็มาเครื่องสำอางแต่งหน้าเนาะค่ะเนาะนี่มาที่นี่ชุดท่านผู้ชมเอ้ยชุดบักหลายหนึ่งชุดเจ้าแม่น่ะซับเปลี่ยนกันใส่เด้อเจ้าแม่
ปุ่นในตู้กับมีแม่นบ่
ฮะ
ในตู้กับมีแม่นบ่
เออเดี๋ยวเปิดเบิ่งในตู้
โอ้ยแม่งท่านผู้ชม ในตู้กับมีปุ่น
ในตู้ก็มี
นี่จะสุดงาม
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม ปาด1 2 3 4 5 6 7 7มือ7สี7ชุด
หลายก็เจ็บสุดพุ่นล่ะเนาะค่ะ
นี่เนาะค่ะ อยู่ในนี่เนาะค่ะเนาะนี่อุ้ย
ไปแม่
นี่เนาะค่ะชุดอยู่ในนี่หลายเดี๋ยวปิดไว้คือเก่า
ไปเดี๋ยวไป บอกกล่าวเพิ่นดีกว่า เนาะค่ะเดี๋ยวเพิ่นดีกว่าอันนี้มันแผ่นอีหยังดำๆ
แม่นค่ะ ก็เอาไป FC เพิ่นมาเพิ่นก็มาห้องนางห้องไหวเอ้าน้องน้ำเลขธูปเหลืออันเดียว
อ้าวท่านผู้ชม ธูป เหลืออันเดียวแม่น
แม่นบ่ เอาเลขธูปเหลืออันเดียว
เอาเสียไปใช้อีกอันนึงหรือว่าหาเอาตาฝาดบ่ แล้วมันนั้นมีบ่
ฮะ บ่มี
ไม่มีนะคะท่านผู้ชม
แสดงว่าเจ้าแม่เพิ่นหยิบให้แล้วเนาะค่ะ เจ้าแม่หยิบให้แล้วเลขธูปอันเดียวก็คือสิจุดตัวนั้นล่ะ
แม่น
เนาะ
ไป
ไป
เนาะ เดี๋ยวไปเตรียมของ
ค่ะ
กราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนวันมานี่น้ำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี FC ทั้งสองช่อง
สวัสดีนะคะท่านผู้ชม ค่ะ
ค่ะ
ทั้งสองช่องนะคะท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
ใช่ละเลขถูกแม่
เลขธูปอยู่หันบ้านได้หยิบมาเด้
บ่รู้ว่ามีผู้ใดว่างไว้หลวงปู่ศิลาพะนะท่านผู้ชม
เออ แม่น
เลขถูกบัดที่นี่ คิดว่าเจ้าแม่เลือกให้แล้วเนาะ
สาธุเด้อเจ้าแม่เด้อนี่ ให้น้องน้ำเป็นธูปหลวงปู่ศิลาเนาะค่ะ
เลขธูป บ่เคยเห็นเด้
แม่น
แต่ว่าเคยได้ยินชื่อหลวงปู่เพิ่นอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่า
หลวงปู่ศิลา
บ่เคยเห็นเลขธูปเพิ่นเนาะค่ะ ก็สิจุดเลขธูปของหลวงปู่ศิลาที่ว่ามา พ้ออยู่
น้ำเจ้าแม่นี่ล่ะ
นี่เนาะค่ะกับเจ้าแม่นี่ล่ะ เพิ่นเลือกให้นะคะเจ้าแม่เลือกให้นะคะตอนแรกเจอสองอัน
แม่นว่ามันเห็นสองอันละว่างอยู่หั่น
แม่นว่ามันเห็นสองอันล่ะเนาะท่านผู้ชมบ่ได้ตาฝาดนะคือว่าจั่งใดเนาะค่ะ เดี๋ยวน้องน้ำสิ จุดเลขธูปไว้ก่อนซะท่านผู้ชม
ย่านเด้นี่
บ่ได้มาโดนแต่มาครั้งนี้ไม่ได้มานานนะคะท่านผู้ชมแล้วก็มีความรู้สึกว่ามาครั้งนี้
สาธุ
เป็นแบบว่ายิ่งมีรูปเจ้าแม่นะคะ ความรู้สึกเหมือนแบบ มีอยู่จริงๆแต่ว่าก็คิดว่ามีอยู่จริงๆแต่แรกล่ะแต่ว่าพอมีรูปปั้นนะคะ
แม่น
เฮ้ยแม่นั่น
เฮ้ย อุ๊ย
แม่ เห็นไหมท่านผู้ชมตอนแรกที่น้องน้ำบอกว่า มีความรู้สึกว่าเจ้าแม่ไม่อยากให้ไปจับตู่เพิ่น
ติ
ที่บอกว่าแม่อย่าไปเฮ็ดของเพิ่นนะแม่
เปิดเบิ่งซื่อๆขออนุญาตขอวิสาสะเปิดเบิ่ง
เพิ่นอาจสิบ่มักก็ได้
ขออนุญาตเปิดเบิ่งซื่อๆ
ก็บ่อันนี้ก็บ่ฮู้เนาะค่ะก็เว้าไป ตู้ขยับได้จั่งใด
ตู้ขยับท่านผู้ชม สาธุ แต่ว่าเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม ป้าต๋อยมากับทางช่องมาวินงวดที่แล้วเนาะค่ะเลขเขาอยู่เนาะค่ะเลขซึ่งเขาก็เลขถูกเนาะค่ะเนาะ มี0มี5มี9ซึ่งเลขมันออก09เนาะค่ะ ก็ถือว่าเจ้าแม่เพิ่นแม่นศักดิ์สิทธิ์อีหลีปักไว้เทิงนี่ก็ได้
เอาปักไว้ใส่ ปักไว้ต้นหน้าเจ้าแม่นี่แหละเพราะว่าเพิ่นหยิบให้เด้ท่านผู้ชม
นี่ ปักไว้นี่
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เอา
อีหลีจริงๆ
โอ้ สาธุเด้อเจ้าแม่เอ้ยลูกหลานเปิดก็เปิดเบิ่งว่ามีอิหยังแหน่อยู่ในหั้น
หรือเพิ่นบ่มักบ่
ปักได้บ่
ท่านผู้ชม เพิ่นอาจสิบ่มักก็ได้ อาจจะไม่ถูกใจเจ้าแม่ก็ได้นะคะอันนี้ไม่รู้นะคะ
อันนี้ก็คือ เว้าไป
สันนิษฐานเอา
คิดไปสันนิษฐาน แต่ว่าเจ้าแม่เพิ่นก็บ่เฮ็ดหยังดอกลูกหลานมาหา มาขอโชคขอลาภเพิ่นก็ได้ เลขธูปเพิ่นก็เตรียมไว้ให้แล้วเรียบร้อย
เหมือนเจ้าแม่รู้นะคะว่าจะมาหรือเปล่า
แต่ว่า
เฮ้ย อีกแล้ว
เอา สิบ่มองไปด้านหลังท่านผู้ชม
ไป เรามาบอกกล่าวกับเจ้าแม่นำกัน นะคะท่านผู้ชม ที่รับชมอยู่ตอนนี้ก็ตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวเจ้าแม่ไปพร้อมๆกันนะคะท่านผู้ชมนะ ดอกไม้
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
คนถูกเข้าตา สาธุเด้อเจ้าแม่วันมณี ที่ศักดิ์สิทธิ์เจ้าแม่วันมณี ที่ปกปักรักษาอยู่ณห้วยหินลาด หม่องนี้ ลูกหลานป้าต๋อย Channel น้องน้ำ Channel ตั้งใจมาหาเจ้าแม่มาขอเพิงบุญบารมีมาขอเลขเด็ดนำเจ้าแม่ ของงวดวันที่1มิถุนายนพ.ศ. 2568มาขอให้เจ้าแม่หยิบเลขธูปให้แล้วก็สิว่าลูบแป้งเดี๋ยวสิให้น้องน้ำฉีดน้ำอบน้ำหอมลูบเอา มีหยังอยู่หั่นบ่
บ่รู้
ให้น้องน้ำ ฉีดน้ำอบน้ำหอมสิลูบแป้งให้เจ้าแม่ ลูบแป้งขอให้เผยให้เห็นเลขมองตรงลูบแป้ง ให้ได้3โตตรงๆเด้อเจ้าแม่เด้อสาธุ
สาธุ
สาธุสาธุเด้อ
สิ่งใดที่ ลูกหลานเฮ็ดบ่ถือบ่ต้อง บ่ถือ
สาธุ
คำเว้า กิริยาท่าทางวาจาใจกะเจ้าแม่กะเยื่อถือโทษโกรธสาลูกหลานเด้อ
สิบ่ได้หากระถางธูปมาไว้ หากระถางธูปมาไว้ถ้าปักธูป ปักลง สาธุสาธุเด้อเจ้าแม่เอ้ย
คว
รธูป
อ่ะลูบแป้งใส่ละแม่
น้ำสิลูบใส่เรียกเอาเลย
นี่เพิ่นมีน้ำอบน้ำหอมพร้อมท่านผู้ชม เดี๋ยวหาหม่องลูบก่อน
ลูบหม่องที่บ่ทันได้มีคนลูบ
ลูบ
หม่องนี้ก็ห้อยคนลูบแล้ว
นี่ลูบนี่ใกล้ๆเพิ่นนี่ เพิ่นบอกว่าให้พรมน้ำหอมก่อนแม่นบ่
แล้วแต่สิลูบหรือสิลูบอยู่หม่องฐานเพิ่นก็ได้
เนาะ
ลองมึง คือหอมแท้
ที่ไหนเพิ่นนั่นจ้ะ เพิ่นมักหอมเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นมักน้ำอบน้ำหอมเพิ่นมัก
ฉีดเปียกๆเลยเด้อแล้วก็ลูบแป้ง
หอม เพราะว่าเพิ่น เป็นเจ้าแม่ตะเคียนผู้จบผู้งาม ผู้มักสวยมักงามมักหอมมักกลิ่นหอม
น้ำอบน้ำหอมอย่างหอมเลย
เพิ่นขอลูกอยู่นี่เพิ่นนี่แหละ
พรมน้ำอบน้ำหอมให้เพิ่นแล้วค่ะ
ตัวใดก็ให้เผยให้เห็นเด้อเจ้าแม่เด้อสามตัวตรงๆงวดนี้ เนาะค่ะท่านผู้ชม โอ้ยควร
สาธุเด้อเจ้าแม่พี่ยับมาทางพี่ ยับมาทางพี่จังหน่อย
เพราะว่าควรออกไปกลางๆเลยท่านผู้ชม
เลขกำลังสิขึ้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่นต้องรอก่อนนะคะท่านผู้ชม รอให้เลขขึ้น
เลขธูปกับไม้ห้องก็ได้ตัวเดียว
พอดีแล้วกับเลขถูกใหม่แล้วเนาะ แต่ว่าอยู่ทั้งหลังนั่นแม่นอุ้ยแม่
เจ๊อีหยัง
อุ้ยท่านผู้ชม
ฮะ
อุ้ยนั่น
เฮ้ย
ไม่ เมื่อกี้แม่
เห็นหยัง
น้องน้ำอันนางตรงอยู่กับกระจก
อุ้ย
เห็นเงา บ่แม่นหน้าเจ้าของเด้นี่หน้าเจ้าของบ่เห็น
เตี้ย
บ่เห็นเพราะว่ากระจกตั้งสูงขึ้นไปอีกนะคะ แต่เมื่อกี้น่ะ
เห็นอยู่ในกระจก
แม่นเห็นอยู่ในกระจกท่านผู้ชม
หน้าผู้หญิงบ่แบบใด
หน้าผู้หญิง แต่บ่ ไม่ได้น่ากลัว
ผู้งามบ่
ผู้งาม
อุ้ย สาธุเด้อเจ้าแม่เอ้ย แสดงว่าเจ้าแม่เพิ่นสิให้โชคให้ลาภแล้วเพิ่นเผยให้เห็นโฉมเพิ่น
อุ๊ยท่านผู้ชม
โอ้ยขนคิงลุก ปาดขนลุกเลย เฮ้ย คือว่าจังสันจังซี่ แต่ว่าให้ย้านบ่ก็คือ ตั้งใจมาหาเพิ่นแล้วก็บ่ย้านแต่ว่าขนลุกเนาะค่ะท่านผู้ชม ขนคิงลุก คันว่าน้องน้ำเห็นอยู่ในกระจก
เห็นจริงๆ แต่ว่าบ่เห็นแล้วตอนนี้ไม่เห็นแล้ว หุยนั่น
เฮ้ย
ท่านผู้ชม
แสดงว่าเพิ่นสิให้โชคให้ลาภกับน้องน้ำเด้อ ที่ให้ปรากฏกายให้เห็น
แม่น
เห็นอยู่ในกระจกเลยว่าซั่น
เห็นอยู่ในกระจกนะคะท่านผู้ชม
ป๊าด สา
เหมือนอยู่ด้านนี้เหมือนอยู่ด้านนี้
ธุคันเจ้าแม่มาโปรดมาผายอีหลีก็คือ
อุ้ยโอ้ย
ขอ บ่จับอันนี้มา
ตื่นเบิด หน่อย
ก็ขอให้ได้3โตตรงๆบ่ว่าสิหม้องรูปแป้งหรือว่า เลขธูป หม้องรูปแป้งก็เห็นเป็นตัวเลขแล้วท่านผู้ชม
ไปเอากล่องมาส่องเมืองน้ำกันตัวมาแม่เราก็ไปส่องหมองหันน้ำแน่มีอีหยังบ่
ค่ะแม่นค่ะ ว่ามีอีหยัง
นะคะท่านผู้ชม
มองตู้เสื้อผ้าไหม
แม่นไปค่ะ
ไปค่ะ ค่ะท่านผู้ชมไปเบิ่งทางนี้
ครับแรก ขอไปมึง เดี๋ยวน้องน้ำขอไปดูตรงนี้ก่อน
ว่ามีอีหยัง มีหยังบ่ตู้ขยับบ่ เดี๋ยวขอเบิ่งก่อนเด้อ ก็บ่มีอีหยังเด้อค่ะท่านผู้ชม
นี่ยังอยู่ติแม่
บ่มันทางนี้ก็เป็นเขา นี่มันเป็นไหนาแหม ด้านนี้ก็บ่มีหยังมันเป็นไหนา เนี่ย
เจอแล้ว เจอของจริงแล้วนะคะท่านผู้ชมเจ้าแม่ค่ะน้องน้ำว่า
ท่านผู้ชม
เพราะว่าเห็นเพิ่นอยู่ว่างั้น
น้องน้ำเห็นเจ้าแม่ เห็นเป็นหน้าผู้หญิงเนาะค่ะเนาะอยู่ในกระจกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนี่ยอยู่ในกระจกหม้องนี้ ป้าแสดงว่าเพิ่นเผยให้เห็นอีหลี เนี่ยเนาะค่ะท่านผู้ชม สาธุเด้อเจ้าแม่เอ้ยคันแม่นเจ้าแม่มาโปรดมาผายลูกหลานอีหลีแต่ว่าก็เว้าก็ขนคิงลุก
เลขธูปยังไหม้ไม่หมดนะคะท่านผู้ชม
เนี่ย คันแม่นเจ้าแม่อีหลีก็ขอให้โชคให้ลาภกับ FC ทางบ้านแหน่เด้อเจ้าแม่เอ้ย เปิดโชคเปิดชะตาให้กับ ได้โชคได้ลาภนำเจ้าแม่ เจ้าแม่กับผู้จบผู้งามคัก
มาส่องเมือง เลขที่ลูบแป้งไป
เนาะค่ะเลขธูปใหม่บ่ทันได้เบิดเนาะค่ะ เบิ่งบริเวณรอบๆก่อน เอา อุ๊ย อีหยังนี่ มีไฟแช็กพร้อม
นะคะท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม ก็มี
ท่านผู้ชมเห็นบ่นี่เดี๋ยว
ชาวบ้านเพิ่นมาลูบแป้งมาขอโชคขอลาภเดินทางมาบ่ขาดสายอีหลีค่ะ กับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณี เจ้าแม่เพิ่นก็ได้อยู่แบบ บ่มีแดด มีแนวบังแดดบังฝนแล้วเนาะ
เห็นเลข5กับเลข8ชัดมากนะคะท่านผู้ชม
เอา
ด้วยเลข6
ด้านนี้
ลดแสงก่อน
ทางด้านหลังนี่ก็บ่มีหยังเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็เป็นไร่นาเป็น ข้าวกำลังเกิด
560ท่านผู้ชม
ส่อง เบิ่งบริเวณรอบๆเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะ
โอ้มองยังเลข0 เหมือนเลข8เลยเหมือน58นะคะ ตอนนั้นซูมเนี่ย แต่พอซูมแล้วเห็นเป็น5เป็น6เป็น0เห็นไหมท่านผู้ชมเดี๋ยวเรานำ สีเสียมั้งเสีย จะชี้ให้ดู นะคะ จะชี้ให้ดูนะ อันนี้560หรือว่า58นะ
เอา
ดูไกลๆเหมือน58
ท่านผู้ชม เลขธูปแหม390
แต่ข้างบนก็เหมือนเลข7นะท่านผู้ชมนี่ เลข7
มองรูปแป้งบ่
7560
เลขขึ้นแล้วบ่
มี7มี5มี6มี0อ่ะซ้ำนี่ล่ะ คิดว่า หรือท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหน เห็นเป็นตัวใดแม่
กล่องคือแจ้งจังซี่แล้ว
ก็ลดแสงลง
เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวนะคะท่านผู้ชมเบิ่งกล่องให้ป้าต๋อยก่อน นั่นดิ อ่ะน้องนางน้ำก็ซ่องให้เมืองแล้วเดี๋ยวมาเมืองเลขถูกน้ำกันท่านผู้ชม โอ้ยคือว่า ได้เป็นของงวดบางหันแน่เนาะแต่ก็ไม่แน่นะคะท่านผู้ชมนี่390หรือว่า360เอ้า กระตรงกันกับรูปแป้งเด้
เอารูปแป้ง เดี๋ยวเด้อค่ะท่านผู้ชม
นี่นะคะ เลขธูป กับเจ้าแม่ตะเคียนวันมณีนะคะท่านผู้ชมได้
เดี๋ยวให้ FC เพิ่นเบิ่งก่อน
390 หรือว่า360นะคะท่านผู้ชมนะ3กับ8พี่น้องกัน
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม FC เห็นเป็นตัวใดเนาะนี่เนาะนี่ เดี๋ยวเห็นบ่นี่ โอ้ยควันธูปเข้าตาข่อยเดี๋ยว
ป้าต๋อยเพิ่นก็ส่องมือควรถูกก็ควรถูก
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
นั่น
มี5มี6เด้นี่ แม่นบ่น้องน้ำ
แม่นมี5มี6มี0หรือว่า มึงไกลๆนั่นเป็น8แม่แม่58
ท่านผู้ชมมี5มี6 แล้วก็มี 0
มึงไกลๆน่ะเป็น 560ท่านผู้ชม
เดี๋ยวให้ FC เพิ่นเบิ่งเอานำเนาะค่ะเนาะ ดวงแต่ละคนโชคแต่ละคนก็บ่คือกัน เอาให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อ เลข5ตัวบักใหญ่หนึ่งตัวนี้เอานี่
แล้วตอนนี้ควนเข้าตาเทิงแมง เทิงแมงเนาะค่ะ
นี่เนาะค่ะมี0มี5มี6
ตามนั้น
แต่ว่าเบิ่งทางนี่ก็เป็น เลข0นี่ติดกันเป็นคือเลข8เนาะ
แม่นมันไกลๆนั่นแม่
เอา ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม มี0มี6มี5แล้วก็มี8สาธุเด้อเจ้าแม่วันมณีปังๆเด้องวดนี้ ลูกหลานมาขอโชคลาภมาขอเลขเด็ดกะ เอา FC เบิ่งเอานำเนาะค่ะเนาะเพื่อ FC ท่านผู้ชมทางบ้านสิเห็นต่างเนาะค่ะ ดวงแต่ละคนโชคแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าป้าต๋อยเห็นเป็น5 6มี0มี5มี6ล่ะค่ะ
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์
ประมาณนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิพาเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปดูเลขธูปกันนะคะเลขธูปที่มาจุดขอกับเจ้าแม่ตะเคียน วันมณีนะคะ เลขธูปที่ได้390 390ท่านผู้ชมคันเป็นงวดที่แล้วแตก3โตเลย เอา มาจุดเลขธูปก็ได้390 390หรือ360นะคะ ค่ะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะ ทางช่องป้าต๋อยกะมาทายเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ มาหาแนวทางเพื่อไปฝากไปที่ทางบ้าน ก็ขอให้ FC ทุกๆท่านโชคดีเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็อย่าลืมด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องป้าต๋อย Channel น้องน้ำ Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้วันนี้ก็สิได้ลาเจ้าแม่ไปพร้อมๆกับลา FC ทางบ้านไปพร้อมๆกัน สุขภาพร่างกายแข็งแรง นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน โชคดีร่ำๆรวยๆกันสุผู้สุคน สาธุ เฮงๆปังๆรวยๆกันสุผู้สุคน มื้อนี้วันนี้ สวัสดีค่ะ